ครับรายการพอดแคสต์ Supersub Thailand นะวันนี้อยู่กับผมตีบางพลีนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีม กระทิงป่านะจันทบุรี เอฟ ซี นะครับกับอาจารย์ศักดิ์ชัยสวัสดิ์นะครับผู้จัดการทีมตอนนี้อาจารย์ศักดิ์ชัยก็อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอ่ะผมเห็นทั้งเพจก็เริ่มมีขยับในส่วนของยูทลีกบ้างแล้วเหมือนกันนะในซีซั่นนี้ครับจันทบุรีลงกับเขาไหมฮะในยูทลีกส่งแข่งสักกี่รุ่นดีอะไรยังไงบ้างอาจารย์
ครับผม ก็มีการพูดคุยกันอยู่นะครับพูดคุยกันอยู่ว่าว่าถ้าเรามีความพร้อมในรุ่นไหนเราส่ง นะครับตอนนี้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ผมให้คุณแม็กลงมา มา ประกาศรับสมัครเด็กนะครับตอนนี้ไล่เก็บเด็กที่ที่แข่งกีฬานักเรียนอยู่ในจังหวัดมันมีแข่งกีฬานักเรียนอยู่นะครับ
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของความพร้อม นะครับแล้วก็กำลังรวบรวมเด็กมาเพื่อจะทดสอบฝีเท้าลองดูว่ามีความพร้อมขนาดไหน นะครับ
อ๋อ
คงคงต้องคงต้อง พ้นเดือนนี้ไปแล้ว
อ๋อถึงจะชัดเจนว่าจะส่งสักกี่รุ่นดีถูกไหม
ชัดเจน สักกี่รุ่นดีนะครับแต่แต่แต่ว่าสิบสี่กับสิบหกเนี่ยมัน
อ่ะ
มันส่งถึงกำหนดส่งมันได้ถึงที่สิบห้านี่
อ่ะ มัน deadline เอ่อส่งในเรื่องของสิทธิ์ในการส่งแข่งขันในวันที่สิบห้านี้ใช่
ครับ ใช่ครับผม
แล้วแล้วตรงนี้จันทบุรีส่งไปหรือยังฮะยังไงบ้าง
ผมผมผมรอคำตอบประจันเนี้ย
อ๋อนี่รอวัน deadline เลยว่าเด็กครบไหมจะแข่งดีหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
รอดูคำตอบนะ ใช่ คือคือตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะครับตรงตรงรุ่นสิบสี่ สิบหกเนี่ยตรงของของผมเองเนี่ยของสโมสรเองเนี่ยครับเพิ่งปีแรกปีเนี้ยที่เราที่เราเปิดโครงการ
ครับ
เป็นโครงการช้างเผือกรับนักกีฬาเข้าเข้ามาเรียนกินนอนที่โรงเรียน
อืมโรงเรียนอะไรครับของจันทบุรีที่ไปโค
โรงเรียนบางกระจังครับ
อ๋อ
โรงเรียนบางกระจังซึ่งซึ่ง
อืมได้ทุนเรียนด้วย
ครับ ครับผมก็ก็คือ ทำเหมือนระบบทั่วไปเลย
อืม
ซึ่งเป็นซึ่งเป็นปีแรกแต่เรารับแค่มหนึ่ง สอง สาม สี่
ครับ
กำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมรับเด็กอยู่กำลังทดสอบฝีเท้าเนี่ยผมผมก็อยู่ที่สนามอยู่ตอนนี้
อ๋อ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นสิบสี่ สิบหกเนี่ยผมผมกำลังมองว่า เรากำลังทดสอบเพราะฉะนั้นเราอาจเราอาจจะเตรียมปีนี้เพื่อที่จะเล่นในปี
อ่ะ
หน้า
ก็เป็นได้อ่ะ
ครับผม
แล้วในส่วนของรุ่นสิบแปดล่ะ
ส่วนส่วน ส่วนสิบ สิบ สิบสอง สิบแปดเนี่ย
อืม
ประชาสัมพันธ์ละมีรายชื่อเด็กอยู่ในมือแล้วบางส่วนแล้ว
โอ้ ครับ
กำลังกำหนดวันทดสอบฝีเท้าดูว่ามันมันพร้อมในตำแหน่งนั้นไหม
อืม ก็ต้องบอกว่าเท่าที่ผมฟังก็คือจันทบุรีมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะส่งเต็มแม็กทั้งห้ารุ่นเลยหรือไม่ก็อาจจะสิบสี่กับสิบหกอาจจะโฮไว้ก่อนถูกไหม
อ่าครับผม
อืมแต่ก็มีส่งแน่นอนละมีเข้าร่วมแข่งขันแน่นอนละใน Thailand Youth League
เอาจะส่ง น่าจะต้องมีแน่นอนครับ
อืม
น่าจะต้องมี
ก็คือมอบหมายให้ทางโค้ชแม็กอาทิตย์อ่อนคำที่เป็นกุนซือใหญ่ของทีมลงมาเหมือนเป็นผอ อ่าโครงการประมาณนั้นดูภาพรวมถูกไหมครับ
ครับผมก็มาดูรายละเอียด
อืมโอเค
ครับผม
อ่ะก็สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะชัดเจนละว่า จะส่งแข่งประมาณกี่รุ่นดี
ใช่ครับผมผมฝากแฟนๆด้วยนะครับในส่วนของโครงการของสโมสรเนาะนะครับเราเราก็จะทำให้มันเต็มรูปแบบ
ได้ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเด็กที่คัดที่ไหนแล้วคาดหวัง นะครับลอง
ครับ
ติดต่อมานะครับที่เพจสโมสรดู
อืม
นะครับส่งโปรไฟล์ส่งอะไรต่างๆมาที่เพจสโมสรดูครับแล้วถ้าถ้ามันเป็นตำแหน่งที่สโมสร ขาดอยู่ นะครับในรุ่น สิบสี่ สิบหก ปีที่จะเข้าโครงการนะครับก็จะติดต่อกลับไป
อ่า ครับ ก็เป็นทุนฟุตบอลกินนอนด้วยอ่าเป็นโอกาสของน้องๆที่สนใจก็ลองทักแชทเข้ามาใน inbox ของเพจสโมสรจันทบุรี เอฟซีกันได้เนาะอ่า
ครับ ครับผม
ถือว่าอัปเดตข่าวกันพอสมควรนะกับอาจารย์ศักดิ์ชัยสว่างนะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่มาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของจันทบุรี
ครับ
เอฟ ซี ในรายการ Thailand Youth League ซีซั่นนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ